จากกรณีที่มีเหตุการณ์ยิงกันในสนามไก่ชนมงคลชัย ตำบลบ้านฉาง อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี มีผู้ได้รับบาดเจ็บและต่อมาไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล โดยผู้เสียชีวิตคือนายกฤษดาอยู่แก้วอายุ ห้าสิบสี่ ปี ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ด ถูกบริเวณใต้ราวนมซ้ายจำนวนหนึ่งนัด ส่วนผู้ก่อเหตุถูกควบคุมตัวเอาไว้ได้พร้อมของกลาง คือนายธนวัฒน์มันธนาจารุอายุ ห้าสิบห้า ปี จากการลงพื้นที่เกิดเหตุพบนายสังวาลพึงถนอมอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีได้พาผู้สื่อข่าวไปดูสถานที่เกิดเหตุ ซึ่งเป็นสนามชนไก่มีเนื้อที่ประมาณ ห้า ไร่ ประตูทางเข้ามีภาพแสดงห้ามนำอาวุธเข้าสนาม และยังมีกล้องวงจรปิดติดไว้ ซึ่งสนามมีทั้งหมด สิบห้า สังเวียน ส่วนที่เกิดเหตุนั้นเป็นสังเวียนที่หนึ่ง ซึ่งกำลังชนไก่คู่บัวทองคำกับสออุดมทรัพย์ มีเดิมพันในราคา สองแสน บาท ซึ่งที่แห่งนี้ตนเองให้เช่าเดือนละ สามหมื่น บาท เป็นสัญญาปีต่อปี มีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็กลัวว่าจะถูกปิด ส่วนที่มีเหตุยิงกันตนเองไม่รู้อะไรมากนัก เนื่องจากเลี้ยงไก่อยู่อีกฟากหนึ่ง ซึ่งวันเกิดเหตุมีคนเข้ามาในสนามไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหกร้อย คน ส่วนนายพกรวงศรีสวัสดิ์อายุ สี่สิบสาม ปี คนเช่าสนามบอกว่า ทั้งหมดเป็นไปตามคลิป ซึ่งตนเองเป็นเพียงคนจัดแข่ง ส่วนคู่กรณีจะมีเรื่องอะไรกันมาก่อนก็ไม่ทราบ ระหว่างที่เกิดเหตุนั้น คนก่อเหตุนั่งกันที่ชั้นล่างของสังเวียน ซึ่งมีอยู่ สาม ชั้น ทั้งสองคนอยู่ห่างกันประมาณ สี่ถึงห้า เมตร ส่วนตนเองอยู่ในกระจก ซึ่งไก่กำลังตีกันอยู่ยกที่สองมีคนดูอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย คน เหตุการณ์เกิดขึ้นเพียงเสี้ยววินาที ทั้งนี้การที่จะเข้าสนามมีการตรวจค้นอาวุธกันอยู่แล้ว ส่วนสาเหตุนั้นก็อยู่ระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ และต้องแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทางด้านพันตำรวจเอกณรงค์เอี่ยมระหง ผู้กำกับสภ.เมืองปทุมธานีให้ข้อมูลว่า ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่จับกุมตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้ ส่วนสาเหตุนั้นน่าจะมาจากการต่อราคาของไก่และเกิดการหมั่นไส้กัน ซึ่งเบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น พกพาอาวุธปืนไปที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต และยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต สนชัยคล้ายแก้ว รายงาน นายสุชาติ ทีฆสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการแหล่งท่องเที่ยวบ่อน้ำร้อนบ้านโป่งลำปาง หมู่ที่ สิบเจ็ด ตำบลแม่สิน อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย โดยมีนายสมพงษ์ป่าป๊อก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สินกล่าวรายงาน ภายในงานมีนายสมพงษ์ชมชัย นายอำเภอศรีสัชนาลัย และหัวหน้าส่วนราชการ รวมทั้งผู้นำภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชนเข้าร่วมพิธีเปิดงาน สำหรับการพัฒนาบ่อน้ำร้อนบ้านโป่งลำปางเป็นแหล่งท่องเที่ยว เกิดจากความร่วมมือของชาวบ้านแม่สินร่วมกันช่วยปรับปรุงพื้นที่และดูแลบ่อน้ำร้อนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในหมู่บ้านนำสิ่งที่มีอยู่มาต่อยอดสร้างคุณค่าสร้างรายได้กับชุมชน สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปให้ได้รู้จัก และเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวตำบลแม่สินอีกทางหนึ่ง โดยประธานในพิธีและคณะได้เยี่ยมชมบูธโชว์ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตได้ในพื้นที่ พร้อมร่วมกันปลูกต้นไม้ไว้เป็นที่ระลึกด้วย กิติพรดวงจันทร์ รายงาน พลเอกสัมพันธ์ธัญพืช อดีตผู้ช่วยทูตทหารบกประจำสาธารณรัฐประชาชนจีนและเวียดนาม และอดีตผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก เป็นประธานฝ่ายคารวาสในพิธีจุดธูปเทียนบวงสรวง กราบไหว้บูชาครูบูรพาจารย์ บวงสรวงเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ณ แท่นบวงสรวงบูชาบริเวณมณฑปหลวงพ่อมหาเถรอุปคุต วัดโพบัลลังก์ หมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านทุ่งพัฒนา ตำบลฝายหลวง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยมีพระอาจารย์ทินอินทโชโต เจ้าวาดวัดโพบัลลังก์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ จุดเทียนขันน้ำมนต์เพื่อบูชาครูอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ความรู้ในแขนงวิชาต่างๆ ด้านแพทย์แผนโบราณ ด้านเมตตาแคล้วคลาด แก้คุณไสยมนต์ดำ ตรวจดวงและเสริมดวงชะตา ระหว่างพิธีบวงสรวงบูชาครูบูรพาจารย์ พระอาจารย์ทินประธานสงฆ์ในพิธีได้จุดขันน้ำมนต์ ชาวบ้านที่มาร่วมในพิธีต่างเพ่งมองพร้อมตีตัวเลขจากเทียนหยดภายในขันน้ำมนต์ได้เป็นเลข เจ็ดเก้าห้า เจ็ดหกห้า และเลข หกห้าเก้าห้า โดยหลายคนนำโทรศัพท์มือถือมาถ่ายเลขในขันน้ำมนต์แล้วแชร์ต่อให้เพื่อน เพื่อนำเลขไปเสี่ยงโชคลอตเตอรี่ในงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ ขณะเดียวกันที่บริเวณด้านหน้ามณฑปหลวงพ่อมหาเถรอุปคุตวัดโพบัลลังก์พระปัญญากรโมลีเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์เจ้าวัดวัดท่าไม้เหนืออำเภอพิชัย พระครูสิริกิติวิธานเจ้าคณะอำเภอลับแลเจ้าวัดวัดเสาหิน พระครูบาธรรมชัยเจ้าวัดวัดศรีพันต้นจังหวัดน่านและพระประสาทวัดใหญ่ท่าเสาจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมพิธีนั่งปกอธิษฐานจิตประกอบพิธีพุทธาภิเษกท้าวเวสสุวรรณโนองค์ประธานท้าวเวสสุวรรณบารมีด้านขวาและท้าวเวสสุวรรณเศรษฐีด้านซ้าย จากนั้นเจ้าหน้าที่ทำการจุดประทัดจำนวน หนึ่งหมื่น นัดเพื่อแสดงถึงผลสำเร็จในพิธีอธิษฐานจิตและพุทธาภิเษก เมื่อสิ้นเสียงประทัดชาวบ้านแห่ดูเลขหางประทัดที่จุดได้เลขหนึ่งห้าและหกสองแปดและจะนำไปเสี่ยงโชคในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนี้เช่นกัน นาคาคาเรือรำรายงาน นายธุริศประสานสอนผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมนายสมเจตสวาศรีผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดมุกดาหารนายชาคริตจุมจันทร์นายอำเภอดอนตาลพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดกศน.มุกดาหารเกมครั้งที่แปดประจำปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า ณ สนามกีฬาเทศบาลตำบลดอนตาล อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร โดยศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกระทรวงศึกษาธิการ มีนโยบายการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอาวุธ นำไปสู่การปฏิบัติอย่างมีแผนปฏิบัติการครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย โดยอาศัยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย ซึ่งการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้เป็นส่วนสำคัญที่จะส่งเสริมให้นักศึกษารู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เป็นการสร้างเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาทั้งร่างกายจิตใจสติปัญญา ความรู้คู่คุณธรรม ได้แสดงออกถึงทักษะด้านกีฬา รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย โดยร่วมมือกับกศนทั้งเจ็ดอำเภอ และศูนย์ฝึกพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนมุกดาหาร นำนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน ในประเภทฟุตบอลชาย วอลเลย์บอลหญิง เซปักตะกร้อชาย เซปักตะกร้อหญิง เปตองประเภททีมชาย และเปตองประเภททีมหญิง กีฬาชาย กีฬาหญิง ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด ไกรสมุทรนามโพไซ รายงาน นายชาตรี ณ ถลาง ปลัดจังหวัดสตูล ในฐานะหัวหน้าศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสตูล เป็นประธานเปิดกิจกรรมสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของเด็กและเยาวชนในสถานศึกษาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โรงเรียนบ้านคลองขุด อำเภอเมืองจังหวัดสตูล โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ คณะครู เจ้าหน้าที่ และนักเรียนเข้าร่วมภายในกิจกรรม โดยทางด้านนายชาตรี ณ ถลาง ปลัดจังหวัดสตูล ได้ให้เกียรติบรรยายให้ความรู้เพื่อถ่ายทอดประสบการณ์ชีวิต แนวคิดในการดำเนินชีวิตที่ดีงามและห่างไกลยาเสพติดแก่นักเรียน ตัวแทนตำรวจภูธรจังหวัดสตูลบรรยายให้ความรู้ถึงข้อกฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติดและบทลงโทษ ตัวแทนจากที่ทำการปกครองอำเภอเมืองสตูล บรรยายการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ นอกจากนี้มีกิจกรรมตามโครงการ To be Number One ในสถานศึกษา จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูล รวมถึงกิจกรรมการรับรู้และสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดในเด็กและเยาวชน จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสตูล โดยมีนักเรียนให้ความสนใจและความร่วมมือในกิจกรรมเป็นอย่างดี นิตยาแสงมณี รายงาน